โอ้
โอ้ หายหน้าหายตาไปนานเลย
เพิ่งมาจากละหารทรายเมื่อกี้ครับ
ไปทำอะไร
ไปไอ้นี่ไงเลือก ไปประชุม้พรรคสสเขา
โอ ยทำไมรอแท้เนี่ย เว้ยไม่เจอกันนานเลยเปลี่ยนเข็มขัดใหม่แล้วไป
เข็มขัดนั่นหักแล้วครับ
ไป ไปด้วยไหม
ไปครับ
ไป เอา
ผม
ขึ้นข้างหน้า
ชอบนั่งหลังเนอะ
นั่งหลังป่ะ
ครับ
เอาไป
โอ้ยไปด้วยบ่ มันไม่ไม่หนักหลังบ่
ไม่เป็นไรพี่
โอ้
ดูดูยางเลย
พระเอกพระเอก เอกของเรา
ยาง ยางรถไถ
ไป เอาเรายังไม่ไปนั่งหลังกับเพื่อนเองวะ
ไปจับดีๆนะเดี๋ยวปลิว แน่ยังไม่รู้จักใจยางนี่นะ ฮะ โอ้รู้
มันมาจากไหน
ไม่รู้มันเดินไปจากนู้นด้วยด้วยด้วย
เดินมาจากนู่น
เหรอ
เรียกมันมันมันทำแบบไม่รู้จักด้วยนะ
เนี่ย
ใช่พอพี่เรียก เฮ้ยมันวิ่งไปอย่างเดียวเลยมันไม่ดูรถดูราเลย ไอ้ห่า ไอ้นี่
โอ้พระเอกบ้านกรวดไม่เจอกันนานเลย ดีแล้ว เอ็งรู้จักพระเอกบ้านกรวดไหม
ฮะ
พระเอกบ้านกรวด
พระเอก
นี่แหละ
นี่วะ
เออ
อ๋อ
นี่เลยพระเอกบ้านกรวดเลยนะ
เห็นเห็นอยู่ช่วงที่ว่าทำงานกับพี่อ่ะ
อืม
อืม แล้วยังไงถึงมันมันมันได้ออกมันมันได้ดิบได้ดีแล้ว
มันหายไปเลย
เลยมันว่ามันได้ดิบได้ดีแล้ว
เออ อีดุม
สิ้นใจตายแล้ว
ไปทางดงรักครับ เดินทางมาถึงแล้วครับโอ้ เก็บได้ข้างทางครับ
เอาคุณมาด้วยนะ
โอ
เอา
้ พระเอกบ้านกรวด ไปเจอกันนานเลยอ่ะ ถึงที่อย่างปลอดภัยครับ ไม่รู้ นี่แหละตรงนี้แหละเดี๋ยว รถตรงไหนพี่ เดี๋ยว เอาไปรุ่นเกะสเตย์เลย แกะเป็นไหม แกะสเตย์เป็นไหม เอาแกะเลย แกะเลย
วางตรงไหนอ่ะ
นี่ครับพระเอกครับ คนดังครับคนดังในบ้านกรวด คนดังครับ กลางขาเครนกลางขาเครนครับ เอาเอาเอาเป็นไหม เป็นไหม เออเอาคลายเลย นั่นแหละ เออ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  เฮ้ยเข็มขัดนั้นหายไปไหนแล้ว
แตกแล้วครับ
ฮะ
แตก
แตก
ครับ
อันนี้ไปซื้อมาจากไหน
ก็ซื้อมาด้วยกันกับไอ้สีเขียวอะไร
นี่
ครับ
โอ้
มาซอยนี่
ลอตเตอรี่
รวยแล้ว
รวยแล้วรวยอีก
ไม่ได้เอาเงินมาเลยป้าเอ้ย
ป้ามีบัญชีออนไลน์ใช่ไหมป้า
บ่มี
นาน
ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
ผมมี
เฮ็ดบาปหลายบ่ได้ขายหมู่แน่คนเฒ่าขายเฮ็ดจังได๋สิได้กิน
เออ
นี่ศูนย์สองศูนย์เจ็ดวะ
อดเลย เออ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
เสียช่วยซื้อแกหน่อย
มีแต่ศูนย์หกเฮ็ดศูนย์หก
เอาเอารถออกติล่ะ เสีย
เดี๋ยวรอแบตแบตยังไม่มา
เอาแบตไปไหนอ่ะ
แบตไปกับรถกันเนี่ยมันมีแต่ลูกกั้นชาร์จไม่ได้
โน่
ลืมว่าเอาแบตกำลังมา
ถึงไหนแล้ว
ที่อยู่ใน บ้านโคกกลาง นี่นี่นี่ต้องพยายาม
สองเพลาเนี่ย เบอร์อะไรยางเบอร์อะไร
อันนั้นสองเก้าห้า
สองเก้าห้า
มันจะไม่หามกัน
มันต่ำกว่าไหม
ใช่ต่ำ
ต่ำกว่า สิบเอ็ด อาร์ ไหม
ใช่ต่ำกว่านี้หนึ่งไม่เฉพาะเส้นนี้นะ
ครับ
เฉพาะคู่คู่กลาง
ครับ
ถ้าไปใส่เท่ากันปั๊บดัก เพราะมันเท่ากันมันจะเกาะเกาะทั้งสี่ล้อไง
อืม
แล้ววิ่งพอดี เพราะคานกลางเอาไว้แค่แบกน้ำหนัก
น้องมิ่งเป็นคนถ่าย
เอา
นั่นแหละน้องมิ่ง เป็นคนถ่าย
ถ่ายอะไร
ถ่ายผมตอนไปเลือกทหาร
นี่
ครับ
เองไม่ได้เลิกกับเขาบ่
ไม่ได้เลือกไปดูนะเซกเลือก
บ่อ๋อเองเป็นไม่ใช่ คนประเทศไทยอย่างนี้
นั่นแหละ
อ๋อไม่เป็นคนที่ไหนคนกัมพูชาบ่
คนกัมพูชา
คนกัมพูชาครับ
เออ
คนเขมร
คนเขมร
เออคนเขมรไหนเขมรบนเขมรล่าง
เอฟซีถามหาเยอะอยู่นะ
เขมรนี่เด้เขมรสายหกเนี่ยพี่
ถามหาว่า ซีถามว่าวัยรุ่นมันดังแล้วมันแยกแยกวง
เขมรไทยหก ทำไมเองดังเลยชอบแยกวงอ่ะ
เพราะว่า ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
นี่
ฮะ
ก็เป็นคนแบบนี้แหละครับ
บอ
ไม่ได้ดังแล้วแรกวงผมไปหางาน
หางานอยู่ไหนทำ
เพิ่งจะมาบ้านนั่นนี่
ทำอยู่ไหน
ไปสมัครงานอยู่ระยอง
นี่
ครับทีนี้ผมมีแค่วุฒิมหกเขาไม่เอา
ฮะ ลงนั่นเลย เออไป
มาเก็บเก็บ
เก็บเองเก็บน้องถอยมา ต่อปิดประตู เร็วเร็ว เดี๋ยวมันจะเสียเวลา จะไปยกไม้ยูคาต่อครับโอ้ งานเข้าอีกแล้ว อู้มันดังอะไรวะ ฮะ ดังอะไรเนี่ย พี่มันดังอะไร มันดังอะไร ฮะ ปั๊ม
ลูกปั๊ม
เครื่องเท่าไหร่นี่
สามหก
สามหก ตัวไหน
เจ็ดสาม
เค สิบสาม ซี
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถเดียวรถเดียว
เอาหัวไปนี่
ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาระวังเด้อระวังเด้ออันตรายครับ เลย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  เลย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  อ้าว ได้ยางเรียนใส่นี่หล่อเลยนะเนี่ย เจ้าล็อกสามไม่ปัดนี่ นี่ของอะไรนี่ ดูเบิ้ล ยางจีนมั้งนี่ โอ้โห สิบน็อตซะด้วย อู้ ข้างหน้าอะไรวะเนี่ย ออสตา ออสตาหรือเปล่า เมดอินอะไร ไม่เห็น โอ้ อ้าวทำไมมันไม่ล็อกวะ ฮะ ไม่มันไม่ล็อกเหลา เนี่ย เออล็อกแล้วล็อกแล้ว โอเคครับ แกะโซ่เลยเหลา ก็แกะแกะเลย เอาไว้หน้ารถ โอเคครับเดี๋ยวจะยก ของลงก่อน ลองเอาไม้ไหม
ก็อยู่ที่ใช้ไดเล็กไปเอ้ย น่าจะที่หนัก
ฮะ
ก็ใช้แบบใหญ่เหมือนกัน เราต้องเลื่อนสายไฟเข้าไปใกล้ ได้แบบเล็ก
ครับ
แต่ได้แบบเล็กแบบคูบ
มันถูก
จะเลื่อนสายไฟให้ไปอยู่ใกล้ใด
ครับ อ๋อมีแรงหน่อยใช่ไหม
ยาวแล้ว ใช้ใด ลาก
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวยกของลงก่อนสวัสดีครับผม